เห็นกินไปกินกินยังยังยังโอ้
อย่าในห้องเด้ออย่าในห้องเด้อ
เอา ไปเสียไปเชียเจ้าเบิ่งกันนะมือเนี่ย
มึงเสียโลดมึงเสียโลด
เสียขึ้นมาเนาะมันไกลหลาดเนาะมันไกลขนาด
กิน กิน กิน
เออ
ยังคะยังคะเลย
กินมันอีกนั่น
เขากินอีก
กิน
กินอีกเขากินอีกเขาอยู่ต่อ
ไปก็หอม
เอา
โอ้บอกของกินมันแหลกเลย เอาวัด เอาวัดได้อยู่เนาะ
ยัง
นั่นละเอาดีละ เฮ้ยเอาดีละ เฮ้ยนี่
โอ้ยหน้าสองหลังสามอยู่เว้ย ไป
เออไปเขาเลยได้ทำเลยละ
ยังจะเต้น
เออ
ใจไป
อ้าว
เขาก็ตายนั่นเอง
เอาเลย
ว่าที่มันยางตัวนี้ได้อยู่
ไป
ไป
โอ้ขาดเลย เขาไปยัง
น้องมันจะกินตัวไหนวะ
ให้ขาพันเอาไป
มันจะกินตัวไหนวะเอาเงือเถื่อนเลยบาด
เสมอใจ
เออเอา
อุดอุดไปว่ามุดแล้วยังอะไรอุด
โอ้ยกูเขาก็กินฟรีกูตัวเนาะ
โอ้เขาขา
เอามันกินตัวไหนเอา เอา
เสมอเสมอ เสมอไหนไหน
มาเสมอยังวะ
โกงว่ะเนาะ
เอา
โอ้
เสมอโกง
โกงโกง
โกงโกง
เอาตาจะได้
เอาแล้วอะไรให้แก้เอา
เกมเร็วเลยเกม
เจ้าอะไรให้แก้ไม่เรียกบอกได้ว่าให้แก้
กูให้แก้ กูให้มึงแก้
เออ
เสมอกูโกงกูแบกพระอ่อน กูให้แก้ กูให้มึงแก้
เออ
เสมอกูโกงกูแบกพระอ่อน
เออ
โอ้ มึงนี่เนาะ เป็นอะไรแท้
มีเรื่องเลยห่วงเนี่ยแหละ
นะ
จะนี่เบื่อ
กูอาที่มึงนี่
ไปเลยไปเลยเก่งไปย่านย่านซ่าอ๋อ
นี่ยัง
เปิดออกเปิดออกเปิดตู้
กินนี่
อู้อู้อา
ต่อ
กิน
ตัวอีก
ตัวอีก
น่ะ
ตาตาตาเก็บไปก่อนเลย มือบีบไปเก่งงั้น
นั่นละขึ้นมายังจอไปเกี่ยวกินนั่น
กินซื่อๆย่างของพัดเรียบร้อย
นี่ยังวะ
เขากินก้อนนั่น มันแง่งเหรอ
ไป
โอ้ย
สอง เอาไว้แก้มือเขาไปแล้วตัว
ไปเศร้าเศร้าเศร้า
โหสิให้แกมือรุ่นโอ
เออ้
ให้ดีใจไปมันดอก
ห้องสนาก็มาห้องกันเลย
อันอัน
เอา
อย่าเพิ่งเอาจริงเด้อเด้อเด้อ
เอาจริงเลยเนาะ มึงก็ไปเรียน
เอาอีหลีว่ะ ขายนาได้แพ้ไฟนะ
เออมึงคือร่างกี่ชนะป่ะ
อืม เว้ยเล่นก็ต้องมีความหวังแม่นมีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนนอกก็ต้องหวังแม่ล่ะ
เออเอา
ฮะ
เมาดีครับแล้ว
พอดีครับกินสามปั๊บปั๊บปั๊บ
ไอ้เหี้ยสิมันอ่านกินสามกันแพ้นี่โว้อายเขาได้เนี่ย
กิน
มือก็ต้องเรียนได้เนี่ย
กินเลยแล้วสามมากินได้
มือไม่ได้เนี่ย
มากินได้หนึ่งได้สองบ่อิ่ม
เป็นไผลงโฆษณายาขี่กระตือก
นี่มามันมามันกินสามไม่เสือมันเนี่ยมันธรรมดาเนี่ย
อ๋อ เอาแม่
โอ้ยบักโฆษณายาขี่กระตือก
ตาไอเสือนี่ไปใส่นี่
เพื่อนอ่ะ
ออกมาออกมา
เพื่อนอ่ะคู่เขาอ่ะ
อย่าเข้าไป
ว้ายฟรีซ้ำ
เดี๋ยวไปย่าน
ให้เพิ่นกินซื่อๆถือว่าต่อต่อต่อ
ถือว่าอ้อย อืม
สิบีบสิตายก็ค่ายก็รอดอยู่แก่นี่เนาะ
เออ
ไปห่อ
เอาอยู่หันงามเลยไหมซัวขนาด
ไปบ่อยากไปไหมไปอยากบ่ดีเขาเอิ้นหลอกล่อศัตรู
เออ
ค่อยถี
เขากินฟรีบัดเนี่ย
มีแต่คำ มีแต่คำเมา
แม่นเอ้
เออ
สาบักฮอตมันสิไปยากอีหยังพอเบมๆเด้อ
เหมือน เมาดิ
สาบักฮอต
ใส่เลยบอกเป็นเบม
ไปยากกันได้นะ
ไหนเลย
เออ
เดินยังไม่ถูกตายอยู่
จ้า สาบักฮอต
ไปไปทางของเราดีกว่าไปเล่นเกมดีกว่า
แต่ว่าข่อยเซียนเซียนเล่นบักฮอตหนีบเด้อข่อยทาซิ่งหมดเลย
มังฮอนหนีบ
อีกแล้ว
เออ แต่บ่เก่ง
เจอว่าญี่ปุ่นแล้วเมื่อ
เออ
วันนี้
มังนีบก็มังนีแม่มังฮอตหนีบ
ฮอตหนีบต่อสองตัวหนึ่งคือสิหมด
ที่ไปใส่บัดเนี่ย
นี่มีหม่องย่างอยู่ตาหนึ่งไปตัว
ไปหำไปเล่นกองไส้อยู่ข้างวัดไป
เอ้ยคิด สาเล่นบักฮอต
โอ้ย
มากลมๆย่างไปย่างมา คนบ่มีความคิดเล่นกันนี่
มันมีความกินเล่นกัน
นี่เออ
มันเมามันเก็บเมา
สาบักฮอต
ไอสัตว์รอบวงเลยนะเนี่ย
เขาวันนี้
เดี๋ยวมึงก็โดนอัดเลยเนี่ย
เขาวันนี้นี่
บ่มีมูมีความคิด
สามารถเดี๋ยวสามารถ
ไปได้หมากเดียวไป
ตันดีบ่ที่นี่
เอาขึ้นมาอีกขึ้นมา
โฆษณา
ขึ้นมา
เล่นจังได๋ให้เจ้าของบ่
คุณนะครับ
มันไม่เดินกับหลังได้อยู่บ่
มีหมากยางมีตั้งแปดหมากบ่มีหมากยาง
อยู่กับพระอาจารย์ได้ยังไงเนาะ
ขึ้นมา
เดินกลับหลัง
เฮ้ยฮอตเขาฮอตเขาเนี่ย
ฮอตเด้อ
เอาเหรอ
เออฮอตฮอต
ไอ้สามหมากนี่มันไปไสบ่ได้แล้วบัดนี้
อย่าโง่
มึงซื้อแล้วบ่รถสิบล้อน้อยอะไปเล่นกองทรายกูคือกูว่าว่ามึงอะ
อืม
มามาเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮาเฮาขาฮอต
นี่ไงนู่นน่ะใส่อาจารย์เสือน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยาง
มา
เอาเอาเวิร์นอยู่หั่นแล้ว
ขาวๆด
ยางมันีไปได้ตั้ง
น่าอาจารย์เสือไปอ่ะ
มาก็ดีบ่เสียบไหมสีเขียวๆอะเสียบอยู่
เอ๊ะ
ที่เขาไปใส่บัดนี้บ่กินเอา
เนี่ยเอาไป
หมากเอ็ม สิบหกนี่ก็กินไม่ได้ แข็งโหด
โอ้ยบ่อยากไปไปเพิ่นซื่อๆดอกเดี๋ยวเพิ่นนั่น
ว้ามึงลูกนี้ไปยัง
หมดกำลังใจ
ไปไปนี่นี่ครับ
พี่เสือเอามากินด้วย
เอานี่ครับพี่นี่เลย
เอ
เอาซุปพ่อใหญ่อยู่ข้างเทิงเลย
อ
เอ้าสิไปเก่งกว่าบ่ได้เฮาต้องยอมแพ้นำได้ตั้งแต่เนาะอ้าย
ใครนี่วะ บักขี้คุยอันนี้
คุยครับคุยเนี่ยนะ มึงจะเบิ้งเพิ่นเล่นกันนี่
อืม
อาจารย์เสือกับอาจารย์อ้วม ปรมาจารย์
คนกินแบบใส่โค้ง
ในการเรียม บ่มีบ่มีจะนากันดีๆจักเดีย
หักขานั่นโอ้ยเนาะ
อืมหลอกก็คือ
ไม่กินดอก
เยาว่า
อืม กินยางใส่
เธอเพ่งโมงกัน
บง
เพื่อให้ดีดไปทางไอเสือเด้อ
โอ้มันทันได้
เอออย่าไปเล่า
เต้น
ใช้มึงมาใส่
ก็นี่เดี๋ยวยางเข้าไปนี่ดิ
เอาฮัดเพื่อได้ให้หมากหนึ่งเอากลุ่มเดียวเดียว
แม่นได้ไหนวะ ไม่พิรุธเลยมึงนี่
เอา เอาเลยบ่สาม
เฮ็ดได้อยู่บ่
สาม
สาม
สามกับสองนั่นแหละ เอาสามอืมบ่ที่
มานี่มาส่งพี่ยัด
ไปนี่ก่อน
โอ้ยเสีย
เขากินไปเรือ
ไอเสือขึ้นมาตึงแต่ว่ามันนี่ เมื่อกี้ซูซีกันขนาดนั้นนะไอ้
ซูซีเลย
เสือก็มาซูซีเลยเหรอเนาะเออ
เอากินตัวนี้แล้ว
เขาฮอต
เอา
กินหลายตัวอยู่เด้
ปาดเปียไม่เสือบาท
เอาก็เสียเปรียบ
ว่าเขากินช้องเดี๋ยว
แม่บ่อยไปเปียไม่เสือบาทกินหนึ่ง
อ๋อมาของใส่ปะ
ขังไว้แล้วน่ะ
กินสอง
เฮ้ยเฮ้ยฮอตไงเนี่ยฮอตอ่ะไงเพิ่นเนี่ยเออ
โอ้ย
โอ้ขาดครับขาด
มา แต่ว่ามือนี่
มืดอยู่แล้วพี่เสือ
เอ้าที่ยังอยู่สองตาอยู่แล้วบาท
บอกพี่เสือมามืดไอ้นี่มันหมายความว่าไงพี่เสือ
ยังไม่เห็น
เอาที่ไหน
ยังไม่
มืดจนอึมทึมหมดแล้วถ้าเม่นประกัดนี่กัดเองเนี่ย
ยังไม่ เพียง
เอาขวดตะกี้นี้ไปไหนแล้ว
ยัง
ขวดตะกี้นี่คาราบาว
กินสองหมด เฮ้ยหมอนี่นี่ เนี่ยหนาสามเทื่อเลยได้นี่
ยอมได้
เออ
โอ้ยมีปัญญาชนะในแม่ถึงบ่เป็นฮอตกับบริยานได้เดี๋ยวนี้
เขาจะเดินอยู่
เออเอาย้อม
โอ้โหโห เบิ่งยินได้ หลายมือว่ะ
ว้ายหลายมือว่ะ
มันผิดแผนนะไอ้เนาะ
มันก็ออกมากว่าใหญ่แหลมหั่นล่ะนี่
ตานี่เนาะ
ไปเด้อนี่
ควนเลย
นี่แกเกิดนี่
แกมแดงลองต้องหน่อยดิ
แกที่ชมพู่ออก
เย็น เอาไปกินร้อน
สว่างเนี่ย
เป็นเป็นใบหูเหี่ยวเขาเลย
งูเหี่ยวแกนไหมอ่ะ
ไปแนวหน้าเขา
มัมแล้ว
ว่าเพิ่นอุดไว้สิบ่เช็ดจองบ่พ่อใหญ่
มือถึงสามมั้งของ
อ้าวว่าไม่เห็นแต่สั่นเขาเขาฮอตตัวความ
อุ้ยเหี้ย
เขาเขาฮอตตัว
อย่าอย่าคิดดีๆคิดดีๆเพิ่นที่เขาวัดเอา
อย่าเยอะอย่าเยอะ
ไปสิเขาฮอต
เฮาแม่
คิดดีๆเขาฮอตอ่ะ
เนี่ยตัวนี้ละ
นี่ นี่
โอ้ย
กำลังมันมันอยู่ของข้าวของใครจะเสียได้
เอ้
กำลังจะ
บ่แม่นพี่เดียวหั่นเนาะ
หัวใจลอยมานี่เรียบร้อยเลยนะ
กินพี่
บ่บ่หิวบ่ใหญ่ไปนะ
กินรวด
พี่วะ
ไอตัวมันไม่ได้เป็นเป้า
อยากกินน้ำเขาฮอตตัวรอด
เนาะอีกตัวหนึงแหม่
ความตั้งไม่รอดฮอตเขายังมาเปิดได้มั้ย
โอ้ยฐานหลายปานนี้เนาะ
กิน
เขาตัดก่อนที่ละตัวกันไปเลย
พี่
ขาดขาดเป็นไหนขาดขาด
กินไปมูน่ะกินมูน่ะเออ
ความจะเอาของเขาเนี่ยเกิดดักช่องโหว่ให้เขา มันกินที่ละตัวก็ได้มันเปล่ากินหลายเด้
ขาด
แค่
นี่ล่ะส่งให้กินเลยกินสองไปยังอยู่เลยนั่น
กินสอง
ส่งให้กินเลยเออส่งให้กินนั่นก้อนแล้วก็แย่อีกเรียบร้อย
ยังสิเล่นอีกนะ
ที่เวลา
มาคอยอยู่สูงเด้
เอายิงสองไป
มาคอยอยู่สูงเนาะ
เสียใจเนี่ยว่าจะไปเหลี่ยมยานพอมาพอมาพอมันหอดปุ๊บนำ
นี่แหละ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ตาแรกกูต้องยอมแพ้เอา
บ่
อืมแล้วบ่ซั่นเราสิบ่เรียนพ่อใหญ่เนี่ย
สิถาเบิ้ง
เจ้ามาหยังพ่อใหญ่
ยิงสอง
สองสามสี่ห้าหกมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปนี่ได้ข่อยเอาข่อยต่อได้น่ะน่ะแต่ทางนี้นะ
ปากสามไปยี่เหลี่ยมซะหมดไป
มีด่างเรียบร้อยเลย
สอง
เรียบร้อยเลยเหรอวะ
ก็เอาไปใส่ตุลาคันจะแต่งเอาบานนั่นก็ได้ก็ย่างมาจังซั่นเลยยังว่าเรียบร้อย
แหลมที่สามเหมือนสาม
อืมว่าเอามันยังนึกออกแต่งเอาเห็นบ่น่ะ
แต่งเอาแต่งเอา
หนักมาก
มีตัวยาง
มึงข่อยก็สิกินทางนี้ให้ก็ได้เอา
แล้วมีตัวยาง
ขึ้นมากินฟรีเดี๋ยวพ่อใหญ่
ไอ้
เออ
แล้วที่เบิร์ดเลยไปเบิร์ดคนไทยวะ
โอ้ว่ามีแต่อย่างไร
ไปนี่เฮาเนาะ
แล้วมีนั่นน่ะมีมีหมากเดียวแต่แล้ว
ไป
ไปนี่ก็นะเฮา
สอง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 เป็นสี่เอาไปใส่
อืมสองเสียเปรียบเลย
เดี๋ยวเปรียบกินหลายกินหลายกว่า
เขากินนี่เพราะว่าเดี๋ยวเขากินทั้งที่ไม่อยู่
มึงเข่าฮอตมึงจะกินแบบเข่าฮอตบอกเข่าฮอตก็นั่นก็กินมันนี่มึงกิน
กิน
บาทดิ
เอาลองเบิ่งเอา
สองไป
สองทางไหนกันนั่นล่ะเอา
กิน
ได้กินตัวเดียว
เอาก็อุดไว้คือเขา
ว่าเขาเขาต้องกินก้อนนั่นน่ะเขาต้องกินหมากนั่นน่ะเออเขาต้องกินเขากินสองเออ
เขาก็ฮอต
เขาฮอต
ดอกกู
เอาไปแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย
พยายามจะดึงคิว
ลบที่ละเฮ้ยลบไปเป็นอะไรคือกินเขาเบิร์ดได้ไง
อุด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 
เขาเงี้ยตัวออกมาเขากินตัวนี้
อุดอุดไปไงมันแง่สองไม่ได้ดอกมันคาอยู่
เดี๋ยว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 กินที่เราได้นี่แถมกินแล้วกินสองเลยเอา
เอาแย่งเลยเสือเอาแย่งเลยเอา
เอาเงี้ยใส่
มึงดูมึงแย่เอาเสือ
เฮ็ดเฮ็ดเอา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 
มาก็หลาย
อยากได้แนวใดแต่งเอาเออ
เอามึงแย่งไหนเสือ
กินเขาก็บ่กินนั่นกากไป
อ้าวเป็นยังไงอ้าวเหมือนว่ามาเนี่ยเป็นยังไง
กินมันเลยกินโอ้ยกูกันนึกว่ามึงหูแล้ว
ข่อยเกิดอยู่